กำลังจะเตรียมทำแล้วนะทุกคนเดี๋ยววันนี้มีเมนูพระเอกมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนสุขภาพดีผักเคลเต็มๆนะคะ กระเพราใส่เห็ดนิดนึงนะคะ หัวหอมกระเทียมเดี๋ยวมาดูกันจ้า เย้เพื่อนๆมาเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะ เราจะเริ่มอย่างไรก่อน อุ่นกระทะก่อน น้ำมันมาไหมหรือว่าไม่มาแล้วแต่อันนี้เบียร์ใช้ไปเยอะมากน่าจะหมดแล้วอะคาดเดาว่าหมดอุ้ยมีอยู่เพื่อนๆพอจบ ต่อมาเบียร์มีกระเทียมนะคะ แล้วแต่บางท่านไม่ชอบกระเทียมก็ได้นะคะ แต่เบียร์ชอบ โอ้ยหอม แป๊บหนึ่งก็หอมแล้ว โอเค ต่อค่ะ อันนี้ก็คือ onion หัวหอมนะคะ เข้าไปดูในช่อง always ของเราหรือว่านางฟ้าฉาบฉวยก็ได้นะคะ เพราะว่าเบียร์ก็มีลงคลิปทำกับข้าวบ่อยๆนะคะ ไก่นะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกชิ้นใหญ่ไปก็หั่นได้นะคะ อันนี้ดิฉันล้างมือแล้ว แล้วก็น่าจะทานคนเดียวนะคะ วันนี้ทำมาจากถั่วเหลืองนะคะ เนี่ยเหมาะมาก ง่ายๆ สบายๆช้อปปิ้งทีหนึ่งสั่งออนไลน์ก็ได้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้นะคะ แล้วก็เห็ดชิเมจิหรือคนจะใช้เห็ดออรินจิ เห็ดฟางก็ได้นะคะ ก็คือเอาในท้องถิ่นเรามี เห็ดหูหนูเห็ดลมดีไหมเนาะก็ทิ้งไว้ให้เห็ดเขามีความ work out มีความแบบว่าเอาจุยซี่แล้วก็มีความยุ่มยุ่มยอมยอมยุบยิบยุบยิบคำเหนือมาแล้วเจ้าอย่างนี้นะคะ ใส่เข้าไปทุกคนเลือกกระทะที่แบบว่า แล้วแต่ละกันแล้วแต่สะดวกละกันเนาะแต่เบียร์จะแบบว่ามีความแบบ ยังไงไม่ติดกระทะอะไรอย่างเงี้ยนะกะเพราจ้า กินได้หลายวันเลยนะ กระทะเล็กไปว่ะกินคนเดียวแล้วเนี่ย น่าจะกินได้2 วันพรุ่งนี้กินได้อีกวัน ใบกะเพราเขาก็ยุบแล้วนะเพื่อนๆใส่แคลถ้าแคลแบบ มันเยอะไปก็ใส่ตู้เย็นไว้แล้วเดี๋ยวค่อยทำอย่างอื่นพรุ่งนี้ก็ได้จะปั่นกินก็ได้ ตอนนี้เราลองมาปรุงรสกันเลยนี่นะคะ น้ำซุปนี้นะคะวันหลังมาเล่นกันนะคะ ก็จะมีขิง มีกระชายนะคะ มีตะไคร้แล้วก็มีพวกเครื่องเทศแบบว่าเมล็ดผักชี เม็ดพริกไทยดำหอมขิงมาก หอมกระชายแล้วก็ตะไคร้มากลูกเริ่มร้อง แล้วตอนต้มก็ใส่กระเทียมเข้าไปด้วยนะคะ เป็นซีอิ๊วแบบ local นะคะ ตานกแก้วคู่ดั้งเดิมสูตรมากกว่า 200 ปีที่ไปซื้อจากเวลาเดินทางเวลาไปไหนมาไหนก็ซื้อมาฝากทีมครัวบ้างบางทีโทรหาน้องในครัวว่าเอาไหมปลาเอาไหมกุ้งเงี้ย น้องก็จะพี่เอานะคะ เพราะว่าเราจะพยายามใช้ในการ ทำน้ำซุปให้ลูกค้านะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันจะเป็นแบบแนวกระเพราใส่แคลสุขภาพดี แล้วก็อันนี้ก็มาจาก plant based อาจจะใส่ซีอิ๊วอีกสูตรหนึ่งเพราะว่าเบียร์น้ำมันหอยที่บ้านหมดแต่ใส่น้ำมันหอยก็จะมีความคลุกคลิกกว่านะคะ เป็นไงล่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะใส่จานนะจ๊ะ เรามาจัดลงจานกันนะคะซึ่งจานเนี่ยเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะเพื่อนๆเวลาที่เรา อาหารจะดูแพงขึ้นก็ขึ้นอยู่กับจานก็เพื่อนๆก็ลองเลือกสรรดูจริงๆสวยงามมากเพื่อนๆนี่ดิฉันก็เทแบบนี้เลยไม่มีกล้องใดๆมาจับเลยแล้วก็หันกระทะให้ทุกคนดูทำไม <laughs> สดมากสดมากนะคะทุกคนโอเคผัดกะเพรา plant-based ใส่ kale ชื่อยาวเนาะ plant-based แบบ eat like a chicken จบแล้วหอมมาก ชิม ต้องชิม อันนี้ก็คือมาจาก soy นะคะ ถั่วเหลืองนะคะ อร่อยโอ้ดีอ่ะแล้วนี่เบียร์ไม่ได้ใส่แบบปรุงอะไรเยอะแล้วเพื่อนก็เห็น โอเคนะมัน light ๆมันแบบ มันเหมาะกับความสุขภาพจะกินอาหารสุขภาพก็ต้องอย่างนี้แล้วมันแบบมันไม่ใช่ว่าไม่อร่อยเพื่อนๆแล้วมันก็แบบ pleasure ตัวเองได้ดีเลย จบจ้า มาติดตามคลิปหน้ากันอีกนะคะว่าเบียร์จะทำอะไรจาก plant-based จ้ะ บาย